ได้เจอพี่ๆสื่อเยอะเลยวันนี้ แล้วก็ได้เจอแฟนๆด้วยค่ะ
วันนี้เรามาร่วมงานก็คือเรามีทริคอะไรบอกกับน้องๆรุ่นหน้า
คนต้องมีเลยอะนอกจากความสวยรูปร่างความพร้อมใดๆในเรื่องของกายภาพอะมันก็คือเรื่องของใจเลย เพราะว่าการที่เรามาเป็นนางงามเรามาเป็น คนที่อยู่ในแสงอย่างเงี้ยมันพร้อมที่จะการพลิกแพลงเพื่อเกิดดราม่ามันมีตลอดเวลาอยู่แล้วคำเราจะกำลังใจซึ่งถ้าเราแบบจัดการกับความรู้สึกของเราไม่ดีมากพออย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแย่ๆ
อันนี้คือบอกให้น้องๆตั้ง
บอกใช่อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมใจเพื่อตั้งรับเลยแล้วยิ่งวันที่เขารู้สึกขอบคุณด้วยซ้ำที่เราแบบไปเมนให้ทั้งที่เขาไม่ได้ขอ
มันบางคนยังไม่เข้าใจว่าเอามาด่าก่อน
ใช่เอาด่าด่าเอามันเลยอะจังหวะนั้นเราก็ ถ่ายคอนเทนต์คืออุ้มเป็นคนที่รักในการแต่งตัวแฟชั่นถ่ายรูปแบบแฟชั่นแบบ everyday อุ้มรู้สึกว่าอุ้มมองตัวเองว่าเป็น influ คนหนึ่งที่เป็นนางงามนะตอนนี้เป็นวงใหญ่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังยึดหลักว่าเราเป็น influ แล้วเราไม่ได้ถือว่าทุกวันของฉันฉันต้องเป็นนางงามแล้วก็เปลี่ยนตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้นในแต่ละวัน
คือกระแสเรามันก็ไม่ได้ออกมาอะไร ก็คือแบบเป็น คนก็ยังดูเป็นคนใดๆอะไร
ไอ้ไอ้อันนี้หนูงงมาตลอด แกจะบอกว่าเขาอะ ก็ คือก็อยากขอบคุณนะคะอยากขอบคุณ มากตอนนี้คือมันไม่ใช่แค่ของด้อมลูกคุณอุ้มคนเดียวมันจะเป็นของ น้องลูกเกดก็คือเป็นแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับบ้านคู่นะที่
และพลังทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยความแค้นเพราะฉะนั้นทุกคนจะมองเห็นทุกอย่างในวันนี้มันมีความร้อนแรงและแบบพลุ่งพล่านมากแน่นอน
ตีก็เลยเป็นไฟเลย
ไฟเลยคือจริงๆแล้วมันมีกระแสอะไรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพี่กิ๊กพี่กิ๊กเป็นคนหนึ่งเลยนะคะต้องบอกว่าที่เจอไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ชุดประจำชาติซึ่งพี่กิ๊กอ่ะตอนที่พี่กิ๊กเจอชุดประจำชาติอ่ะพี่กิ๊กก็มั่นนะเพราะว่ามั่นเพราะว่าตอนนั้นจ่ายก่อนตอนนั้นรวย ตอนนั้นจ่ายกันก่อนเพราะตอนนั้นพูดเองนะไม่ใช่ใครพูดนะน้องคือ Miss Grand International ปี สองพัน ยี่สิบสาม ใหญ่มาก พี่พี่อยากให้คือพี่อยากให้ภาพภาพมันออกมาเป็นแบบนั้นอันนี้คือตั้งใจทำให้น้องจริงๆใช่
มาสมัครกันเยอะๆนะคะเพราะว่าเอ๊ะเหมือนจะได้ยินเขาบอกว่า ส่วนมากคนมงเขาจะไม่ซ้ำจังหวัดกันมิสแกรนด์นครนายกยังไม่มีก็ลองดูนะคะปีปีหน้านี้
ปีหน้านี้
เผื่อมิสแกรนด์ไทยแลนด์
อาจจะเป็นมิสแกรนด์นครนายกค่ะ
ใครที่เฝ้ารอเธอคนนี้ทุกท่านจะได้พบกับเธอแน่นอน ในนามตัวแทนของประเทศไทยนะครับกับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม กับน้องอุ้มทวีพร Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ครับ
Ladies and gentlemen, join me in welcoming our beautiful Miss Grand Thailand twenty twenty-three, Miss Taweeporn จำรัส
อยากจะให้ปีนี้ลองเปิดใจดูค่ะว่ามันแน่ เพราะหนูไม่ได้มาเพื่อประกวดเล่นๆหนูมาเพื่อเป็นผู้ชนะ กว่าที่หนูจะมายืนอยู่ตรงนี้ ตอนนี้หนูผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายจริงๆ
Miss Grand Thailand บนเวที Miss Grand International ทำได้แน่นอนครับ เอาละครับ และในช่วงเวลานี้ครับ ขอเชิญพี่ สำหรับกิจกรรมของเรานะครับจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ และในรอบ final วันที่ สาม
อุ้มทวีพรสวยมาก